สวัสดีค่ะพี่น้องแก้มสกาวเดือนละพัน Official ค่ะ นี่ คนลงคนมาหมดอยู่นั่งบัด ยก
น้ำหมากไว้
ยอ มันกำลังสิขึ้นนะพี่น้อง
หืม ร้อนอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เริ่มไผ่ตีแดนเซอร์คนที่สอง เริ่ม
โอ้เราจะลองเพลงศาสตร์เนาะ
ว่าเขาไปแล้วจะมายิงพ่อ ก็เรียนโซตายเลยคนที่สองเนี่ย คนแรกได้สี่สิบบาทที่คนที่สอง
<laughs>
หาแต่หมอแม่ มาหาพี่แก้ม ยิงมาหาพี่แก้ม
ฮะ
ยิงมาหาพี่แก้มกับพี่
ไหว
ไหวจัด
อุ้ย
ไหวจัด
พูดเพราะมากเลยอะวันเนี้ย
เมื่อมึงหลานมึงเห็นเนี่ย
ไม่
เมื่อมึงปาก
พี่กับพี่แน่เถาะ <laughs> เป็นพี่สักวันได้ไหม <laughs> หมดฟังจากของ
บอกอาจจะเด้อเตือนเลยเด้อ เตือนหน่อยนะ
ฮะ
เพลงที่จบ บอกเด้อ
ฮะ เรียกว่า
ฮะ
ฮะ
เอาสิประกาศให้บอสไหม
โอ้โอ้อุ้ย
ครับ
เอาเบาใส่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 
ว่ายัง
เอาเพลงนี้ไหมมันติดเด้
บ่ได้
อ๋อ
มีพี่แก้มผู้เดียวเฮ็ดได้
อีหลี ฮะ
โรบี้กัน
กบลิขสิทธิ์หัวอย่างเดียวนี่
ลบลิขสิทธิ์ไอ้เฮ็ดได้เอา เอาเฮ็ดได้นะ
<laughs>
เร็ว
โอ้ยมันกับว่าได้คือกันนั่นละสต็อปแล้วล่ะก็อันนี้ตลอด เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ซ้อมกันซ้อมก้อนขึ้นนะคะ เออ
เปิดวงใหญ่ต้อง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยวอันเรื่องไผ่ตีคนที่สองเลย
เตรียมแล้วพี่น้องเตรียมกันแล้ว โอ้คนนี้ก็กินแต่โดนๆแซ่บบ่วันทอง
มันกินบ่เบิดเดียวเพราะว่าแกบอกให้ว่าไหนครับแกไปแกมาอยู่
เออ แกตัวบัดนี้ก็ไปจับมือบัดนี้เพราะฉะนั้นก็ห้ามหาใส่กันเด้อ
ปูตัวบนไงครับ
เออห้ามหา มาต้องกินปูทะเลเนาะ ต้องกินปูทะเลมาทะเลต้องกินปูทะเล กินอาหารทะเล
มาทะเลต้องต้องกินอาหารทะเลเด้อ
นี่เลย ไปกินมาแล้วบางเว้นโอ้ยแซ่บหลายแซ่บคัก <laughs> ไปแม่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 เร็วๆไปแล้วไปแล้วโอ้โอ้
ไอแสบคนรอ
เนี่ยเสียงเนี่ย
รอเดี๋ยวใจดีตั้งนานแต่ที่จะรอเดี๋ยวนะ แต่สมองก็ดูตัวละ
ไปแล้ว
เอาจากนั้นมาเสียห้องมวนๆกับทีมงานต่อไปเลยค่ะพ่อกันในสุขภานะคะ สวัสดีค่ะ
ในช่วงนี้ พบกับศิลปินที่ท่านรอคอยเจ้าของผลงานเพลงดังของก็สมรสตัวแบบเท่ๆยืนหนึ่งเป็นเขายืนโม่เมียนอาย จากผลงานหนุ่มผู้นำทีมงาน ลุงโจยงบดินทร์เพชรบ้านแพงครับ
มันเนี่ยไม่ได้บอกมันไม่ได้อะไร ต้องบอกก็ต้องมานอยู่แล้วค่ะ อยากที่มานอยู่แล้วให้มานจริงๆนะคะขอบคุณสำหรับมาลัยวันนี้ด้วยนะคะลูกสาว ไปแล้วแม่
จ้าไปมันมันลูกดูแลตัวเองด้วยปังๆไป
ครับ
ไปไปไป
ใส่รองเท้าก่อน
ไปแล้วเอา อึ๊บอ่ะ เขาจะใส่รองเท้าแล้วเขาจะเตรียมตัวขึ้นไปแล้ว ไม่ <laughs> อืม จะเตรียมตัวไปแล้วค่ะพี่น้อง
ครับพี่น้องครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ที่ว่าสิลองเมียเศร้าบ่เว้ย
ฝากพี่น้องเนาะ
เออก็ดนตรีเมียเศร้าแท้
เรียนออนไลน์
โอจีโอ้
ครับ
นึกว่าแต่แม่นั่นเมียเศร้า
ครับ ที่ไปเล่า
เออ
ครับ ส่วนตัวผมนะครับที่ไปเล่าประสบการณ์นะครับเพราะว่า
<laughs>
เพราะว่าพอนนไปเยอะใส่เสาไฟฟ้าไฟเลยดับ
แม่แม่นอย่างอีก
แฮ่ <laughs> มันแม่นติ
คนนั้นเป็นเงาเสาไฟฟ้าวะนะ
<laughs>
ไฟเลยดับจ้อย
เออนั่นเห็นบ่ ไปสร้างวีรกรรมไว้
อยากแชร์ประสบการณ์นะครับให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่า YouTube นี่ก็พลิกชีวิตพอสมควรนะครับโดยการเรียนรู้จากบอสโจ นะครับกับปฏิเสธบ่ได้ที่คำไทยแจกไทยลิเก นะครับ
<laughs>
ให้มีคนเบิ่ง ครับกับทั้งที่
เอียงก่อนนะ
คล้ายๆคือกันหลายๆช่อง
เอียงก่อน
ว่าการนำเสนออีหยังแบบใดจังใด
อ่ะ
ที่ไปเล่าประสบการณ์
เออ
เจ้าผมยุ่งเงี้ยบ่รอบ
ให้พี่น้องฟังตั้งแต่เริ่มเฮ็ด YouTube
ยังว่า ตบยุงพอดีเนาะ
เฮ็ดมาเรื่อยๆจนมาตั้งแต่ผู้ติดตาม
กันนายหลาย
ช่วงก่อนปีเข้ามาประมาณ
เออ นั่งตบยุงจู
เจ็ดแปดหมื่นนะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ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 ครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนเด้
แฮงแต่ประมาลองเพลงมาถือขี้อยู่
ขอบคุณพ่อโจที่ให้รู้จักโซเชียลนะครับ อยากแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องที่มีความสนอกสนใจครับอยากสร้างรายได้
เออ นั่นขึ้นมาอีกแล้ว
จาก YouTube นะครับ
เอ้ยเนาะ เออ
ธรรมดา
คัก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 อยู่ดอก
ฟังยาวนะครับ
เออ
ลงมานี่ถ้าแซวได้นี่แม่
พ่อกันไม่ได้สามตอนนี้พ่อโจ
<laughs>
เพิ่มเก้าอี้นะครับตอนนี้
ผมก็มีเมียบอกเธอ
เรียบร้อยแล้วครับ
เออ
ประมาณร้อยคน
สุขหลายนะครับ
แต่งมาแต่
เรียนรู้
ที่นี่ครับ
คนแต่ง
นะครับแล้วก็มีหลาย
เห็นใจคน
<laughs> จ้า
ช่องนี้ไงนะครับ อย่างเช่นช่องไทยรถแห่คนติดตามสาม
ที่จอบลำเสียง
เออ
ล้านแปด เพิ่นกับมาลงทะเบียนเรียนนะครับ
<laughs>
รอ
เพราะอะไรยังไง
เบิ่งไปซ่อมเบิ่งเด้อล่ะ
รอนานรอ
เราต้องไปรู้กันอยู่
เมียเพื่อเจอ
เออ
มหาวิทยาลัยขอนแก่น
กันไหม
นะครับ
<laughs>
มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ตื่นเต้นมากครับอาจารย์อาร์มไทยรถแห่นะครับคนติดตาม
ถึงพอเป็นเมีย
เออ
สามล้านแปดมันยังมาเรียน
พี่ก็เปลี่ยนมาเป็นเมีย
นะครับ
อายดังตัด
กันเลยน้อง
เออ
ช่องเราช่อง
ต้องไปซ่อมเบิ่งพอเพิ่น
เพลงนะครับเพลง
เมียเขาเอ่ย
เพลงเนี่ย รู้จักกันดีนะครับ
คนงาม
สนใจคือกัน นะครับรู้สึกตื่นเต้นมาก
ตัวเอฟซีสาวน้อย
ส่วน การเรียนต่างๆได้
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
การเดินทางส่วน
ไปแล้วไปแล้ว
เอฟ
<laughs>
เห็นไหมครับ
อ้าว
เพลง อย่างนี้สองเพลง
<laughs>
เออเออเออเอา
เออ
เออเออเออ
เออ <laughs>
ของแท้เลย
อืม นั่นไปแก้ว เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ